ลาบปลาดุกพร้อมน้ำซุปแสนอร่อย กับข้าวเหนียวร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ครัวบ้านนาเมนูเด็ดสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลาบปลาดุกกันนะคะ อุปกรณ์ก็คือเรามีปลาดุกย่างสองตัวเนาะ แล้วก็หอมแดง อันนี้ไว้สำหรับทำน้ำซุปนะคะ นี่ก็พวกผักต่างๆไว้กินกับลาบปลาดุกเนาะ เรามาทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำลาบปลาดุกกันเลยนะคะทุกคน ขออภัยในความเสียงดังนะคะ เขาก่อสร้างอะไรกันก็ไม่รู้ เราอยู่ในแหล่งชุมชนเนาะ เสียงสารพัดเสียงเลยค่ะ กระดูกนี่เราไม่ทิ้งนะคะ เอาไว้ทำน้ำซุปค่ะ กับส่วนของหัวมัน กลางก็จะเยอะหน่อย สับไปก็ดูซากไปด้วยนะคะ ถ้าสับอันไหนสับไม่ละเอียดก็เอาออก ทำกินเองอร่อยถูกใจค่ะ ไปซื้อเขากินก็ได้นิดเดียวแถมแพงอีกต่างหาก เนี่ยเราลาบเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็มา ซอย ข่าอ่อนค่ะ นี่คือส่วนประกอบที่สำคัญ ข่าอ่อนนี่ก็คือเราใช้ ใช้ดับคาวในปลาดุกค่ะ เราก็จะแบบ สับใส่ไป กับเนื้อปลาดุกเลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเราก็จะซอยละเอียด ก็ไม่ถึงละเอียดมากอะเนาะ เมื่อเราสับปลาดุกเสร็จแล้วเราก็จะเอามารวนกันนะคะ มี มีข่ากับใบมะกรูดอยู่ในนี้ด้วยนะคะ รวนพอให้ร้อนค่ะ ได้ที่แล้วเราก็มา ปรุงกันเลย ปรุงลาบปลาดุกกันค่ะ ใส่ข้าวคั่วเนาะ พริกป่นค่ะ ผงนัวนิดนึง มะนาวค่ะ ปลาหน่อย คนให้เข้ากัน หอมมากเลยค่ะ ได้ที่แล้วก็ ชิมตะกี้อร่อยแล้วนะคะ เติมผักเราลงไป มีต้นหอมผักชีสะระแหน่ หอมแดงแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่เยอะๆเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะลาบปลาดุกของเรา ต่อไปก็เป็นการทำน้ำซุป ไว้กินกับลาบปลาดุกนะคะ ให้ได้คล่องๆพอ รสดีค่ะ เกลือนิดหน่อย ก็มะขามเปียก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศที่ใส่ต้มส้มตำอ่ะ ทำแบบง่ายๆเลยเนาะ รอน้ำเดือดค่ะ เดือดแล้วก็ใส่หัวปลาดุกกับก้างมันที่เราเตรียมไว้ลงไป เติมน้ำปลาร้าหน่อย แล้วแต่ใครชอบนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำซุปของเรา ชิมรสตามต้องการเลยนะคะ ค่ะลาบปลาดุกของเรา มีเสิร์ฟพร้อมผักต่างๆเลยนะคะ มีกระเทียมดองด้วย ใครทานหมดแล้วก็สั่งเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวน้ำซุปค่ะ แล้วก็ ต้นหอมดองค่ะ ทำเองทุกอย่างเลย ใครถูกใจเมนูนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ